วันนี้อากาศดีนะคะ มาตกปลา พายเรือ พายเรือนะคะ เพราะว่าไม่มีเรือ <laughs> ไม่มีเรือแบบเครื่องยนต์ <laughs> ต้องพายมา มาดูกันว่าวันนี้จะได้อันนี้ เฮ้ย
Hej hej!
ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้อะไรบ่ โอ้อากาศดีอากาศดี เมื่อนี้ กี่องศาเนาะตอนนี้ ไหนดูก่อน เอ่อตอนนี้เวลาที่สวีเดน ตอนนี้สี่โมงสิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะคะ อากาศอยู่ที่สิบเจ็ดองศา อ่า มาดูกันว่าจะได้ปลาไหม หาปลากินแลงค่ะ กินกับ ตำแตง หัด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  หัดเฮ็ดวิดีโอ หัดเฮ็ดวิดีโอค่ะ วิดีโอสิลงยูทูบ วิดีโอเลยอ่ะอ่ะ เดี๋ยว อ่า เฮ็ดจังใด อันนี้ น้ำ บ้านบ้านเฮาสิเอิ้นมันทะเลสาบ ทะเลอ่ะ ห้วย พึงบ่แม่น อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่า ทะเลเนาะ อันนี้น้ำมันจะไม่ใส น้ำมันคือน้ำเซ่น้ำฮองบ้านเฮาน้ำคลองบ้านเฮา อ่ะ อันนี้ให้ ให้ดูไปก่อน อย่าเพิ่งเห็นหน้าเอ็ด อ่าเจ้าของวิดีโอนะคะ เบิ่งอันนี้ก่อน <laughs> เบิ่งหน้าแอดมินเบิ่งหน้าคนตกปลาก่อน เดี๋ยวจะมาดูต่อนะ ว่าหลังจากนี้สิได้บ่ ชีวิตนะคะ กว่าเงินเดือนสิออก เงินเดือนออกวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดเงินเดือนอยู่นี่ เลยต้องมาหาอาหารฟรีค่ะ อาหารฟรี บ่ได้ฟรีเด้ต้องซื้อ บัตร สองสองร้อยโคน ต่อปีบัตรตกปลาของของแต่ละเขตนะคะสองร้อยคนก็สิอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยเจ็ด เจ็ดแปดร้อยบาทต่อปีอ่าโอเคนะคะ เจ้าของ ช่องชื่อแบมแบมนะคะ สาวอุบลสาวอุบลแบม Channel นะคะ ฝากทุกคนดูด้วย เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าจะได้ปลาหรือบ่ได้ปลา
Grupp med fiskar här nu. Det var,
เอา
jag såg tre stycken fiskar totalt. Det var två till som följde den här då.
เออ ปลาปลานี่ แซ่บเด้อค่ะคล้ายๆปลานิ่น คล้ายๆปลานิ่นบ้านเฮา นี่ <laughs> ตัวหน่อยก็เอาค่ะ <laughs> ฝรั่งอันถ้ามันฝรั่งนี่เขาบ่เอา ตัวหน่อยตัวหน่อยซ้ำนี่บางทีเขาบ่เขาบ่เอาแต่ว่า พี่พี่มังนุชต้องเอา เพราะว่า มีเมียเป็นคนไทย เมียกินได้หมดค่ะ ย่างกินก็ตำบักหุ่งแบบแซ่บ <laughs> บังคับบังคับ <laughs> โอ้ยได้ปลาแล้ว เพิ่งถ่ายฮัดถ่ายวิดีโอเฮ็ดบ่ได้เป็น ใส่มือถือเดี๋ยวสิไปซื้ออุปกรณ์ เย้เย้เย้เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะได้ไหม ว่าแบมจะได้ไหมนะคะ เย้เย้เย้ โอ้ยได้ปลาอีกแล้ว แต่ว่าปลานี้ เขา ไม่ให้เอากลับถ้ามันตัวเล็กไป เจเยดะวัดวัดทิศน้ำ
Gädda.
เยดะ
Försöka
อ่า
få den att släppa innan
อืม
utan att behöva ta upp den i båten.
เออถ้าตัวนี้ตัวนี้ปลาอ่าเขาจะระบุไว้นะ ว่าต้องมีความยาว สี่สี่สิบห้า เซนติเมตรถึงจะ ตกแล้วก็เอากลับบ้านได้นะคะ ถ้าตัวเล็กแบบนี้เอาไม่ได้ อ๋อเสียดายเสียดายเสียดายเอาใหม่ แฟนแฟนเขาตกได้สองตัวแล้ว แบมยังไม่ได้สักตัว แบมสู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะว่าแบมจะได้ไหม <laughs> แบบรอ
Det är alltid kul att få fiska även om de är lite små.
อ๋อ โอเค
Men den var alldeles för liten för att få behålla.
อืม บอกมันตัวเล็กกลับไม่ได้ <laughs> เอากลับไม่ได้ <laughs> โอเค อ๋อ วิธีตกนะคะ